การเมืองไทยต้องกลับไปสู่กระบวนการเริ่มต้นอีกครั้ง ซึ่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ต้องถูกเลือกมาจากสภาผู้แทนราษฎร โดยวันนอร์ มูฮัมหมัด นอมทา ประธานสภาได้เชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประชุมพิเศษในสัปดาห์หน้าตั้งแต่ 3-5 กันยายน เพื่อเตรียมพร้อมกับการโหวตนายกคนใหม่ นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 จะมีขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ รัฐธรรมนูญปี 2560 ได้กำหนดเอาไว้ ให้เป็นสิทธิ์ของสภาผู้แทนราษฎรที่ต้องเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคการเมืองที่มีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าร้อยละ 5 ของเท่าที่มีอยู่ในสภา ซึ่งปัจจุบันนี้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 492 คน แคนดิเดตที่เข้าเกณฑ์ก็จะมีทั้งหมด 5 คน 1. ชัยเกษม นิติสิริ จากเพื่อไทย 2. อนุทิน ชาญวีรกูล 3 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา รวมไทยสร้างชาติ ต้องลาออกจากตำแหน่งองคมนตรีก่อน เพื่อจะได้ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 98 4 พีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รวมไทยสร้างชาติเช่นกัน ส่วนคนสุดท้าย จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ จากประชาธิปัตย์ โดยคนที่น่าจะมีโอกาสมากที่สุดคงมีแค่ชัยเกษมกับอนุทินเท่านั้น